อ๋อ
ครับภาพที่หนึ่งครับผมยืนยันตัวตนก่อนครับ
อะไรนะคะ
ทีละทีละท่านนะครับผม
ได้ยินไหม
เห็นหน้าแล้วนะครับขออนุญาตนะครับผู้บริหารนะครับขออนุญาตโชว์หน้าและโชว์บัตรด้วยนะครับ
ทีละคนเอาก่อน
รอทีละคน
ครับ
เห็นไหมคะ
ก้มลงครับ
เห็นไหมอ่ะ
ใช้ใช้วิธีการย่อให้เดินเข้ามา
เข้าเข้ามาใกล้ๆกล้องให้ให้เห็น
ว่ามันมันจะใกล้ไปหรือเปล่าคะ
ให้เห็นข้างหน้า
เออนี่แหละ
โอเคครับผม
โอ้ค่ะเขียนค่ะ
โอเคเรียบร้อยครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะเขียน
ค้างไว้ครับ โอเคเรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับ
ครูมา ครูแกล้งหนู
โอเคไหมได้ไหมก่อน
ยกมือนะ
แป๊บนึง หนึ่ง หนึ่งสอง
พร้อมค่ะ
เอา
ยกมือนะคะ ยกดิ พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ
จับเวลาแล้ว
เอ้า
เอายังยัง เอาแล้ว
เชิญทุกท่านนะคะ กดเจลแอลกอฮอล์แล้วก็ ขอดูหลักฐานการฉีดวัคซีนด้วยนะคะ
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่การเดินทาง เที่ยวไกลๆ วิถีไทยวิถีถิ่นกันที่ชุมชนบ้านวังน้ำมอกอำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคายค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เราสองคนต้องขอแนะนำตัวกันก่อนเลยค่ะ หนูนะคะ นางสาวศิรินทาบุญสิริ ขอแทนตัวเองว่าน้องใบเฟิร์น ส่วนคนที่ยืนอยู่ด้านข้าง
หนูนะคะ นางสาวธนพรรินทอง ขอแทนตัวเองว่าน้องฟิล์มค่ะ ในนามของบริษัท ยู ดี Travel บริษัทที่ได้รับความไว้วางใจจากนักเดินทาง ทั้งในและต่างประเทศมามากกว่า ยี่สิบ ปี พวกเรารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ ที่ได้มานำเที่ยวให้ทุกท่านในวันนี้ และที่ขาดไปไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือทีมงานของพวกเราค่ะ พี่โจ คนขับรถใจดีที่มีประสบการณ์ด้านการขับรถมามากกว่า ยี่สิบ ปี วันนี้พี่โจไม่ได้มาเพียงคนเดียวนะคะ พี่โจยังมากับพี่ตั้มผู้ช่วยสุดหล่อ ที่จะคอยอำนวยความสะดวกให้ทุกท่านตลอดทริปการเดินทางค่ะ และรถของเรานะคะเป็นรถโค้ชปรับอากาศ วี ไอ พี ค่ะ มีบริการ Wi-Fi ด้วยนะคะ ซึ่งรหัส Wi-Fi เนี่ยจะอยู่ด้านหน้าที่นั่งของทุกท่านค่ะ ส่วนทางด้านขวามือนะคะ จะเป็นที่เสียบสายชาร์จ ยู เอส บี ส่วนทางด้านหลังนะคะ จะเป็นเข็มขัดนิรภัยค่ะ น้องฟิล์มขอให้ทุกท่านนะคะ คาดเข็มขัดนิรภัยตลอดทริปการเดินทางค่ะ และบริเวณข้างล่างนะคะ จะมีห้องน้ำไว้คอยบริการทุกท่านค่ะ ถ้าหากท่านใดปวดเบานะคะ สามารถเชิญได้เลยค่ะ แต่ถ้าหากท่านใดปวดหนักนะคะ รบกวนให้แจ้งน้องเฟิร์นกับน้องฟิล์มก่อนนะคะ น้องเฟิร์นกับน้องฟิล์มจะได้หาห้องน้ำที่ใกล้ที่สุดให้กับทุกท่านค่ะ และบริเวณทางขึ้นรถนะคะ ยังมีเจลแอลกอฮอล์ไว้คอยบริการทุกท่านอีกด้วยค่ะ
วันนี้นะคะเราสองคนจะพาทุกท่านไปเปิดประสบการณ์สองวัฒนธรรมที่ไม่ซ้ำกับที่ไหนแน่นอนค่ะ
เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างคะน้องเฟิร์น
เรานะคะจะพาทุกท่านไปเที่ยวหนองคาย ดื่มด่ำกับทะเลหมอก ชมแสงแรกที่ภูห้วยอีสัน สัมผัสเสน่ห์วัฒนธรรมสองล้าน
สืบสานประเพณีคู่บ้าน ขันคู่ปี ปลูกป่าเขียวขจีที่ภูผีปอบ รวมอนุรักษ์วัฒนธรรมอันดี บายศรีสู่ขวัญที่ชุมชนบ้านวังน้ำมอกค่ะ
และกิจกรรมในวันนี้นะคะ เราจะพาทุกท่านขึ้นไปชมทะเลหมอกที่ภูห้วยอีสัน แล้วก็ไปทำกิจกรรมต่างๆกันที่ชุมชนบ้านวังน้ำมอก ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมปลูกป่า กิจกรรมทำอาหารพื้นบ้าน ทำขันคู่ปี ต่อด้วยการทำโคมไฟพาแรง เข้าพิธีบายสีสู่ขวัญ และตบท้ายด้วยการเดินเลือกซื้อสินค้าหัตถกรรมพื้นบ้านค่ะ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว เราออกเดินทางกันเลยค่ะอ๋อ น้องฟิวคะแต่น้องเฟิร์นจะขออนุญาตให้ทุกท่านนะคะ ปรับนาฬิกาให้เราเวลาตรงกันสักเล็กน้อยนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา ห้านาฬิกาค่ะ ถ้าเวลาเราตรงกันแล้ว ล้อหมุนได้เลยค่ะ และสำหรับสถานที่แรกนะคะ เราจะพาทุกท่านไปพบกับ unseen ไทยแท้ที่ไม่ซ้ำกับที่ไหนแน่นอน นั่นก็คือการนั่งรถอีแต๊กขึ้นไปชมทะเลหมอกที่ภูห้วยอีสานค่ะ ที่นี่นะคะตั้งอยู่ ตำบลบ้านม่วง อำเภอสังคม จังหวัดหนองคายค่ะ ที่นี่เป็นจุดชมทะเลหมอกแล้วก็ชมพระอาทิตย์ขึ้นที่สวยที่สุดในจังหวัดหนองคายเลยล่ะค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ที่นี่ยังมีสะพานไม้ไผ่ที่ทอดยาว มีระเบียงชมทะเลหมอก แล้วก็มีชิงช้าเก๋ๆนะคะ ให้ทุกท่านเก็บภาพความประทับใจกลับบ้านกันอีกด้วยค่ะ บริเวณด้านบนของที่นี่นะคะ ก็จะมีบริการร้านเครื่องดื่ม ไม่ว่าจะเป็นชา กาแฟ หรือโอวัลตินอุ่นๆนะคะ ให้ทุกท่านได้จิบพร้อมกับการชมบรรยากาศยามเช้าค่ะ ส่วนบริเวณด้านล่างของที่นี่นะคะ ก็จะเป็นสายน้ำของแม่น้ำโขงค่ะ เวลาที่พระอาทิตย์ขึ้นนะคะ จะสะท้อนแสงสีทองลงไปยังแม่น้ำโขงอย่างสวยงามเลยล่ะค่ะทุกท่าน และอีกสักครู่นะคะ เราจะเดินทางถึงจุดเปลี่ยนยานพาหนะ ขอให้ทุกท่านนะคะ เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการไปนั่งรถอีแต๊ก รถอีแต๊กหนึ่งคัน นั่งได้ สี่ถึงห้า คนเท่านั้นนะคะ แต่เอน้องฟิล์มคะ ก่อนที่ทุกท่านจะไปนั่งรถอีแต๊กเนี่ย บางท่านอาจจะสงสัยว่ารถอีแต๊กคืออะไร น้องเฟิร์นนะคะ ขออนุญาตอธิบายสักเล็กน้อยค่ะ รถอีแต๊กคือรถขนผลผลิตทางการเกษตรของชาวบ้าน ที่ได้นำมาดัดแปลงนะคะ ให้เป็นยานพาหนะรับส่งนักท่องเที่ยว ที่ต้องการขึ้นไปชมทะเลหมอกของภูห้วยอีสานค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็ถึงจุดเปลี่ยนยานพาหนะกันแล้ว ก่อนที่ทุกท่านจะลงรถนะคะ อากาศข้างนอกค่อนข้างที่จะหนาวเย็นค่ะ ทางเรามีผ้าคลุมสวยๆแจกให้สำหรับทุกท่านค่ะ เราจะใช้เวลาในการชมทะเลหมอกประมาณ ห้าสิบ นาทีนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา หกนาฬิกาสิบนาทีแล้วค่ะ เราจะกลับมาเจอกันที่รถเวลา เจ็ดนาฬิกา เชิญทุกท่านลงรถได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ทุกท่านคงจะได้ชมทะเลหมอกและแสงอาทิตย์ยามเช้ากันอย่างเต็มอิ่มแล้วใช่ไหมคะ แต่น้องฟิล์มคิดว่าทุกท่านคงจะรู้สึกหิวกันแล้ว น้องฟิล์มขออนุญาตให้น้องเฟิร์น บริการอาหารเช้าและน้ำดื่มให้กับทุกท่านค่ะ อาหารเช้าของเราในวันนี้นะคะ นั่นก็คือข้าวเหนียวหมูทอดห่อใบตอง ร้านที่อร่อยที่สุดในอำเภอสังคมกันเลยค่ะ เราจะให้ทุกท่านรับประทานระหว่างการเดินทางไปยังชุมชนบ้านวังน้ำมอก เราจะใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ พอใกล้จะถึงชุมชนนะคะ น้องฟิล์มจะมาให้ข้อมูลคร่าวๆเกี่ยวกับที่นี่กันค่ะ และหลังจากนี้นะคะ ถ้าหากท่านใดสนใจที่จะร้องคาราโอเกะหรือว่าฟังเพลง สามารถบอกน้องเฟิร์นน้องฟิล์มได้เลยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขตลอดทริปการเดินทางค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็เดินทางใกล้จะถึงชุมชนบ้านวังน้ำมอกแล้ว น้องฟิล์มจะมาให้ข้อมูลคร่าวๆเกี่ยวกับที่นี่กันค่ะ ที่นี่นะคะได้ที่ได้ชื่อว่าเป็นเมืองสองล้านคนสองเวียง เนื่องจากบริเวณแห่งนี้ในอดีตนะคะ ส่วนหนึ่งเป็นอาณาจักรของล้านช้าง และในเวลาต่อมานะคะ พระโอรสของล้านช้างได้ไปสู่ขอพระธิดาของล้านนา และได้อพยพผู้คนจากล้านนามาตั้งถิ่นฐานถาวรอยู่ที่นี่ โดยยังคงรักษาขนบธรรมเนียมประเพณี ทั้งภาษาการพูด การแต่งกาย อาหารการกินเป็นต้นค่ะ จึงทำให้ที่นี่นะคะได้ชื่อว่าเป็นเมืองสองล้าน คนสองเวียง ตราบจนถึงทุกวันนี้ค่ะและตอนนี้นะคะ เราก็เดินทางถึงชุมชนบ้านวังน้ำมอกแล้ว น้องฟิล์มจะมีเวลาให้ทุกท่านทำภารกิจส่วนตัวประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ และเรานะคะจะกลับมาเจอกันที่ลานกิจกรรม เพื่อฟังประวัติความเป็นมาจากผู้นำชุมชนค่ะ เชิญทุกท่านลงรถได้เลยค่ะ
และหลังจากที่ทุกท่านนะคะ ฟังประวัติความเป็นมาจากผู้นำชุมชนเสร็จแล้ว เราสองคนจะพาทุกท่านไปเริ่มที่กิจกรรมแรกกันเลยค่ะ นั่นก็คือกิจกรรมปลูกป่าท้ายชุมชน ซึ่งการเดินทางนะคะ เราจะต้องปั่นจักรยานไปค่ะ ทางเรานะคะได้เตรียมจักรยานไว้ให้ทุกท่านเรียบร้อยแล้ว ซึ่งหน้าตะแกรงของจักรยานแต่ละคันนะคะ จะมีต้นชิงชันไว้คันละสองต้นค่ะ เชิญทุกท่านไปเลือกจักรยานนะคะ แล้วปั่นตามทั้งเฟิร์นน้องฟิล์มมาทางด้านนี้เลยค่ะ และระหว่างที่เราปั่นจักรยานไปยังท้ายชุมชนนะคะ ทางด้านขวามือ ทุกท่านจะเห็นทัศนียภาพผืนป่าของชุมชน ส่วนทางด้านซ้ายมือนะคะ ทุกท่านจะเห็นความเป็นอยู่ของคนในชุมชนนี้ค่ะ และตอนนี้นะคะ เราปั่นจักรยานมาถึงจุดจอดจักรยานกันแล้ว เชิญทุกท่านนะคะ จอดจักรยานบริเวณนี้ได้เลยค่ะ แล้วถือต้นชิงชันเดินตามน้องเฟิร์นน้องฟิล์มมาได้เลยนะคะ และระหว่างที่เราถือต้นชิงชันเข้าไปปลูกป่าเนี่ย เราสองคนจะพาทุกท่านแวะชมสิ่งที่น่าสนใจสักเล็กน้อย สิ่งที่น่าสนใจสิ่งแรกนะคะ นั่นก็คือเตาถ่านมรณะค่ะ ที่เรียกว่าเตาถ่านมรณะนะคะ เพราะว่าบริเวณนี้ชาวบ้านเคยมาทำเตาเผาถ่านค่ะ และเตาเผาถ่านเตานี้นะคะ ได้แตกไหม้ป่าแถวนี้ตายไปหมดเลย ชาวบ้านจึงได้เก็บไว้เป็นอนุสรณ์และปลูกป่าขึ้นมาใหม่ค่ะ เมื่อชมเตาถ่านมรณะเสร็จแล้ว เราไปชมตู้เย็นในป่ากันต่อเลยค่ะ ตู้เย็นในป่านะคะ ภาษากลางเรียกว่าต้นตะแบกหรือต้นเปือยนั่นเองค่ะ ที่เรียกว่าตู้เย็นในป่านะคะ เพราะว่าต้นนี้สามารถเก็บกักน้ำได้จริง หากเราสัมผัสหรือโอบกอดนะคะ จะได้รับความรู้สึกเย็นจากน้ำในลำต้นค่ะ ท่านใดนะคะ ต้องการสัมผัสโอบกอด หรือว่าถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึก เรียนเชิญได้เลยนะคะ
เชิญทุกท่านนะคะ เดินตามน้องฟิล์มมาทางนี้อีกนิดนึงค่ะ เราจะไปจุดปลูกป่ากันนะคะ และตอนนี้นะคะ เราก็ถึงจุดปลูกป่ากันแล้ว ต้นที่ทุกท่านจะได้ปลูกในวันนี้นั่นก็คือต้นชิงชันค่ะ ต้นชิงชันนะคะ ภาษาอีสานเรียกว่าต้นประดู่ชิงชัน เป็นต้นไม้ประจำจังหวัดของหนองคายค่ะ ทุกท่านรู้ไหมคะว่าทำไมเราถึงมาปลูกต้นชิงชันในวันนี้ รู้หรือเปล่าคะ
ไม่รู้เลยค่ะน้องฟิล์ม
เพราะว่าเมื่อก่อนนะคะ ต้นชิงชันเนี่ยถูกลักลอบตัดไปขายเป็นจำนวนมากทำให้คนรุ่นหลังนะคะ ไม่เคยเห็นต้นไม้ใหญ่ๆ เพราะหาดูได้ยากมาก แทบจะไม่เหลือให้เห็นเลยล่ะค่ะ เรานะคะจึงมาร่วมด้วยช่วยกันให้ป่ากลับมาสวยอุดมสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งค่ะถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนะคะ เชิญทุกท่านลงมือปลูกได้เลยค่ะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ชาวบ้านนะคะมีใบประกาศมอบให้สำหรับทุกท่านค่ะ ใบประกาศของที่นี่นะคะ จะไม่เหมือนที่ไหนแน่นอน เพราะคือใบของต้นชิงชันที่ร่วงหล่นลงมานั่นเองค่ะ ชาวบ้านนะคะจะติดใส่แขนซ้ายของทุกท่าน ให้เป็นที่ระลึกว่าทุกท่านเคยมาปลูกป่าที่ชุมชนบ้านวังน้ำมอกแล้วค่ะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราจะเดินทางกลับกันแล้วค่ะ เชิญทุกท่านนะคะจอดจักรยานทางด้านนั้นได้เลยค่ะ ชาวบ้านนะคะได้จัดเตรียมน้ำสมุนไพรไว้คอยต้อนรับทุกท่านอีกด้วยค่ะ และน้องฟิล์มนะคะก็จะขออนุญาตให้น้องเฟิร์นบริการชุดพื้นบ้านสองล้านสองเวียนทุกท่านไปเปลี่ยน เพื่อเพิ่มอรรถรสในการท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้นค่ะ เราจะมีเวลาให้ทุกท่านทำภารกิจส่วนตัวประมาณ สิบห้า นาที และเราจะกลับมาเจอกันที่ลานกิจกรรมอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับชุดที่เราให้ทุกท่านไปเปลี่ยน สวยถูกใจกันไหมเอ่ย เมื่อเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วนะคะ เราจะพาทุกท่านไปทำกิจกรรมต่อไปกันเลยค่ะ เป็นกิจกรรมทำอาหารพื้นบ้าน ทุกท่านจะได้ทำถึง สอง เมนูกันเลยละค่ะ เราไปเริ่มที่เมนูแรกกันเลย นั่นก็คือเมนูไก่บ้างนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่จะลงมือทำนะคะ น้องเฟิร์นขออนุญาตอธิบายสักเล็กน้อย ที่ได้เรียกว่าไก่บ้างเนี่ยเพราะว่าเมื่อก่อนเวลาชาวบ้านไปไร่ไปนานะคะแล้วไม่มีภาชนะใส่อาหารหรือภาชนะทำอาหาร ชาวบ้านได้นำบั้งไม้ไผ่มาใช้แทนค่ะ จึงได้เรียกว่าเมนูไก่บ้าง ส่วนวิธีการทำนะคะ เราจะนำเนื้อไก่มาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำ คลุกเคล้าให้เข้ากับเครื่องปรุง และยัดใส่บั้งไม้ไผ่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะนำไปค้างกองไฟที่เราก่อขึ้นมา ใช้เวลา สามถึงสี่ ชั่วโมงค่ะ ไก่ถึงจะสุกได้ที่ เมื่อเมนูแรกเสร็จแล้ว เราไปต่อที่เมนูที่สองกันเลยค่ะ นั่นก็คือเมนูอั่วปลา เมนูนี้นะคะ เราจะนำเนื้อปลานิลมาสับหยาบๆนำไปคลุกเคล้าให้เข้ากับเครื่องปรุง และสมุนไพรนะคะ หลังจากนั้นนะคะนำไปยัดใส่ดอกแครนำไปนึ่ง เมนูนี้ใช้เวลาน้อยค่ะ เพียง สิบถึงสิบห้า นาทีก็สามารถรับประทานได้แล้ว แต่น้องฟิล์มคะ น้องเฟิร์นคิดว่าเมื่อทุกท่านได้ลงมือทำกันแล้วคงจะหิวกันแล้วใช่ไหมคะ ไปค่ะ ทางเราจะพาทุกท่านไปรับประทานอาหารกลางวัน ซึ่งทางเรานะคะได้เตรียมเป็น set box ให้ทุกท่านเรียบร้อยแล้ว เพื่อป้องกันมาตรการโควิดนะคะ ส่วนใน set box นะคะก็จะมีเมนูแกงจืด ป่นปลา ไข่เจียว และเมนู signature ของชุมชนบ้านวังน้ำมอกนะคะ ก็จะคือ ขออภัยค่ะ ก็คือไก่บ้างและอั่วปลา สองเมนูนี้นะคะ เมื่อทานคู่กับข้าวเหนียวร้อนๆแล้ว รับรองได้เลยค่ะว่า
แซ่บอีหลีเด้
แซ่บอีหลีเดอเชิญทุกท่านรับประทานได้เลยค่ะ
อ เป็นยังไงกันบ้างคะ อาหารแซ่บถูกปากกันหรือเปล่า หลังจากที่ทุกท่านเติมพลังกันแล้วนะคะ น้องฟิล์มคิดว่าทุกท่านคงจะเริ่มทำกิจกรรมแรกของตอนบ่ายกันแล้วใช่ไหมคะ อย่าเพิ่งง่วงนอนกันนะคะ ไปค่ะ น้องฟิล์มจะพาทุกท่านนะคะ ไปลงมือทำกิจกรรมที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของชุมชนบ้านวังน้ำมอกค่ะ นั่นก็คือการลงมือทำขันคู่ปีค่ะ โดยขันคู่ปีนะคะ เราจะทำเพียงปีละหนึ่งครั้งเท่านั้นค่ะ เพื่อเป็นการทำบุญสืบต่อดวงชะตา โดยขันคู่ปีนะคะ จะประกอบด้วยพานพุ่ม คู่ปี หรือว่ากลวยดอกไม้นะคะ จะมีเทียนสองเล่ม ธูปสองดอก แล้วก็ดอกไม้ต่างๆ ตามใจชอบเลยค่ะ ซึ่งแต่ละคนนะคะจะทำกี่อันก็ได้ แล้วแต่อายุของแต่ละคนเลยค่ะ แล้วก็ทำเพิ่มไปอีกหนึ่งอัน อย่างเช่นน้องฟิล์มนะคะ อายุ สิบแปด ปี น้องฟิล์มก็ต้องทำเพิ่มไปอีกหนึ่งอันเป็น สิบเก้า อันค่ะ เมื่อเราทำคู่ปีเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำไปเสียบใส่พานพุ่มค่ะ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนะคะ เชิญทุกท่านลงมือทำได้เลยค่ะ ชาวบ้านนะคะ ได้จัดเตรียมพานพุ่มกับคู่ปีไว้ให้ทุกท่านแล้วค่ะ เสร็จกันแล้วใช่ไหมคะ ไปค่ะ น้องฟิล์มจะพาทุกท่านนะคะ ไปถวายที่วัดเทพรังสีค่ะ ชาวบ้านที่นี่นะคะ เชื่อว่าหากมาสักการะขอพรที่นี่นะคะ รับรองได้เลยค่ะว่าสมหวังแน่ๆค่ะ
หลังจากที่ทุกท่านสักการะขอพรเสร็จแล้วนะคะ น้องเฟิร์นจะพาทุกท่านเดินกลับไปทำกิจกรรมต่อไปกันที่ลานกิจกรรมกันเลยค่ะ นั่นก็คือกิจกรรมการทำโคมไฟพาแลง ตัวโคมไฟพาแลงนะคะ ชาวบ้านจัดทำขึ้นเพื่อตกแต่งในงานบุญกฐินและบุญประเพณีต่างๆค่ะ แต่โคมไฟจริงๆเนี่ยเราทำจากพาข้าวหยองเป็นพาข้าวที่ใหญ่มากเลยค่ะ ชาวบ้านจึงได้จัดเตรียมพาข้าวหยองไซส์มินิเล็กๆไว้ให้ทุกท่านลงได้ลงมือทำโคมไฟพาแลงนะคะ เชิญทุกท่านลงมือทำได้เลยค่ะ ตัวโคมไฟนะคะ เราจะตกแต่งด้วยลายขีดน้อยแล้วก็เส้นฝ้ายสายบุญค่ะ เมื่อทุกท่านทำเสร็จแล้วนะคะ เราสองคนเรียนเชิญทุกท่านทางนี้สักเล็กน้อยค่ะ เราจะขอเก็บภาพความประทับใจของท่านคู่กับโคมไฟมินิที่ทุกท่านได้ลงมือทำกันเองเลยนะคะ น้องเฟิร์นขออนุญาตนับนะคะ หนึ่ง สอง สาม แชะ สวยมากๆเลยค่ะ ขออีกรูปนะคะ ขอทุกท่านทำนิ้วเยี่ยมค่ะ หนึ่ง สอง สาม แชะ สวยมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกท่านคะโคมไฟนี้ทุกท่านสามารถนำกลับไปเป็นของฝากของที่ระลึกให้กับคนที่บ้านได้อีกด้วยนะคะ และตอนนี้นะคะเป็นเวลา สิบห้านาฬิกา ฤกษ์งามยามดีเหมาะแก่การเข้าพิธีบายศรีสู่ขวัญ เรียนเชิญทุกท่านนะคะ มานั่งล้อมเป็นวงกลมณบริเวณลานกิจกรรมได้เลยค่ะ เพื่อที่ผู้เฒ่าผู้แก่ของหมู่บ้านนะคะ จะได้เริ่มพิธีบายศรีสู่ขวัญ แล้วก็ผูกข้อต่อแขนให้กับทุกท่านก่อนที่จะเดินทางกลับกันค่ะ และตอนนี้นะคะ พิธีบายศรีสู่ขวัญของเราก็เสร็จลงแล้ว เราสองคนจะพาทุกท่านไปเดินเลือกซื้อสินค้าหัตถกรรมพื้นบ้าน สินค้าหัตถกรรมพื้นบ้านมีอะไรบ้างคะน้องฟิล์ม
สินค้าหัตถกรรมพื้นบ้านของที่นี่นะคะ ก็จะมีกระเป๋าผ้าลายล้านช้างผ้าถุงลายล้านนา กระติบข้าวที่ทำมาจากต้นกก หรือทางภาคอีสานจะเรียกว่าไหนะคะ และอย่างสุดท้ายค่ะที่หาซื้อที่ไหนไม่ได้แน่นอนในประเทศไทย เพราะมีขายที่นี่ที่เดียวค่ะ นั่นก็คือโคมไฟพาแรง ฝีมือของชาวบ้านชุมชนบ้านวังน้ำมอกค่ะ และถ้าหากท่านใดนะคะเลือกซื้อสินค้าหัตถกรรมเสร็จแล้ว กลัวว่าจะหลงกับเพื่อนๆนะคะ มาให้น้องเฟิร์นกับน้องฟิล์มเขียนชื่อให้ได้นะคะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ไปค่ะ เราจะเดินทางกลับกันแล้วนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับทริปนี้กับการนั่งรถอีแต๊กขึ้นไปชมทะเลหมอกที่ภูห้วยอีสัน แล้วก็การทำกิจกรรมต่างๆกันที่ชุมชนบ้านวังน้ำมอก ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมปลูกป่า กิจกรรมทำอาหารพื้นบ้านทำขันคู่ปี ต่อด้วยการทำโคมไฟพาแรง และตบท้ายด้วยการเดินเลือกซื้อสินค้าหัตถกรรมพื้นบ้าน เราสองคนนะคะ หวังว่าทุกท่านจะประทับใจกับทริปนี้นะคะ
และตอนนี้นะคะน้องเฟิร์นกับน้องฟิล์มในนามของตัวแทนบริษัท ยู ดี Travel พวกเราขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ ทุกท่านน่ารักมากเลยค่ะ พวกเราดีใจนะคะที่ทุกท่านสนใจในวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของชุมชนบ้านวังน้ำมอก แล้วก็ได้ให้พวกเราสองคนมานำเที่ยวในวันนี้ค่ะ และหลังจากนี้นะคะ ถ้าหากท่านใดเนี่ยสนใจที่จะท่องเที่ยวในสถานที่อื่นๆ สามารถสอบถามเพิ่มเติมกับพวกเราได้นะคะ หรือจะให้พวกเราไปนำเที่ยวก็ยินดีค่ะ และท้ายนี้นะคะ น้องเฟิร์นกับน้องฟิล์มขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญดั่งคำที่ว่า
ยามนอนให้ได้เงินหมื่นยามตื่นให้ได้เงินแสน
ยามนอนให้ได้เงินหมื่นยามตื่นให้ได้เงินแสน ยามแกว่งแขนให้ได้เงินล้านกันสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า
ยางแกว่งแขนให้ได้เงินล้านกันสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า
สำหรับวันนี้นะคะ น้องเฟิร์นกับน้องฟิล์มก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอขอบพระคุณค่ะ
การประชาสัมพันธ์นะครับ ให้กับผู้เข้าแข่งขันเขาได้ตอบคำถามจากท่านคณะกรรมการครับ
จอมนะ ก็ไปแล้ว
เด็กๆได้ยินไหมลูก
ได้ยินค่
ได้ยินค่ะ
ได้ยิน
ได้ยินค่ะ
ะ
ชัดเจนเนาะ
โทษนะแป๊บนึงเดี๋ยวนะ
อาจารย์พี่จะถามหน่อยบายศรีในตอนห้าโมงเย็นเนี่ยนะที่เป็นนักท่องเที่ยวกรุงเทพอ่ะมันไม่มีพิธีบายศรีพี่ถามเอาได้เนี่ยปลูกถึงเมื่อไหร่ถอดยังไงตอบยังไง
ได้ยินไหม
ได้ได้
มันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ค่ะ ขอทวนคำถามอีกครั้งนะคะ
ได้ได้โอเคได้ยินไหม
ได้ยินค่ะ
ชัดไหม
ค่ะ
ค่ะ
ชัดหรือเปล่า
ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ
มันเป็นเสียงทุ้ม
น่าจะเปล่าครับอาจารย์ได้ยินหรือยัง
ๆ ได้ยินแล้วค่ะ
ค่ะ
ตรงนั้นก็ได้ครับไมค์กลมก็ได้ครับอาจารย์ไม่ไม่เป็นไรครับอาจารย์ไมค์กลมก็ได้ครับไม่มีมือก็ได้ครับไม่เป็นไรครับไม่ไม่ใช้โอกาสเฉยๆฮัลโหลเด็กๆได้ยินหรือยังลูก
ได้ยินแล้วค่ะ
เออพิธีบายศรีตอนเย็นเนี่ยที่เป็นแขกกรุงเทพมันไม่มีพิธีบายศรีนะลูกเนาะ
ค่ะ
ก็ถามว่าป้ายเนี่ยจะเอาออกไงออกเมื่อไหร่หนูจะตอบว่ายังไงลูก
ก็ถ้าทำทางภาคอีสานนะคะก็ให้ผูกไว้ประมาณสามวันค่ะ ถ้าถัดท่านไหนอยากถอดออกนะคะ ก็สามารถถอดเก็บใส่กระเป๋าไว้ได้ หรือเอาไว้ที่หัวเตียงก็ได้ค่ะ
วิธีการถอดล่ะ
ก็ ตัดเลยค่ะ
ตัดได้เลยค่ะ
เออเก่งมาก อะไรนะ
ต้องใช้กรรไกรตัดความเชื่อของคนอีสาน
ค่ะ คราวนี้ต่อนิดนึงนะคะ จากที่เอ่อตัดได้เนาะคราว
ค่ะ
ค่ะ
นี้ในเรื่องของขันคู่ปีอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าไม่ทำเนี่ยได้ไหมคะหรือยังไงหรือต้องทำแล้วทำเนี่ยสมมติว่าคนอายุเยอะๆเนี่ยจะไม่นั่งทำเป็นแบบสองสามชั่วโมงเหรอคะลูกสมมติว่าสมมติว่าครูเอ่ออายุสักหกสิบห้าครูจะไม่ทำสักหกสิบหกขันเหรอลูก
ชาวบ้านเนี่ยเราก็จะมีการทำข้อมูลไว้แล้วค่ะว่าลูกค้าเนี่ยมีอายุประมาณช่วงที่ช่วงอายุเท่าไหร่อะค่ะ
ก็คือเราจัดเตรียมไว้ให้ค่ะ
เราก็เราจะจัดเตรียมไว้ให้เลยค่ะก็คือชาวบ้านเนี่ยจะตัดจะจัดทำที่ว่าเป็นกลวยไว้ให้แล้วค่ะก็คือนักท่องเที่ยวก็นำไปเสียบใส่พานพุ่มได้เลยค่ะ
อ๋อแสดงว่าเขามีเตรียม
ใช่
ค่ะ
ทำไว้ให้แล้วมีข้อมูลเอาไว้แสดงว่าเวลาคุณจะไปวังน้ำมอกครูก็ต้องเอ่อมอบข้อมูลให้กับมัคคุเทศก์ก่อนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ลูก
ใช่ค่ะต้องมีการจองล่วงหน้าค่ะเพราะว่าช่วงนี้ก็
อ๋อ
ด้วยสถานการณ์โควิดอะค่ะก็ต้องมีการจองล่วงหน้าค่ะ
เพื่อที่จะไม่ให้มันแออัดเกินไปค่ะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอ่อคำถามอาจารย์จะยาวนิดนึงนะแต่ว่าไม่ยากเลยนะครับคือในเรื่องของพิธีบายศรีสู่ขวัญนะครับมันเป็นพิธีทางความเชื่อถูกไหมครับ
ใช่
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยบางครั้งเนี่ยเราอาจจะมีนักท่องเที่ยวที่นับถือศาสนาอื่นที่เขายึดหลักตามศาสนาเขาอะนะครับใน
ค่ะ
ค่ะ
ในในเรื่องของการเข้าร่วมพิธีทางศาสนาอื่นเนี่ยอาจจะมีผลกระทบต่อหลักความเชื่อทางศาสนา แต่เราอะอยากนำเสนอตัวพิธีบายศรีสู่ขวัญจังเลยเนี่ยเราจะมีกระบวนการหรือว่าวิธีการยังไงในการนำเสนอให้อ่าไม่ส่งผลกระทบต่อความเชื่อของของศาสนาของนักท่องเที่ยวครับ
คือเราก็จะสามารถให้นักท่องเที่ยวนะคะนั่งดูได้ค่ะแล้วก็เราอาจจะมีกิจกรรมอื่นให้ทำแทนก็คือถ้านักท่องเที่ยวแจ้งเข้ามาก่อนนะคะว่านักท่องเที่ยวไม่ได้นับถือศาสนาพุทธค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ครับผมก็ได้เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับสำหรับผู้เข้าแข่งขันตัวแทนจากอาชีวศึกษาจังหวัดอุดรธานีนะครับใช้เวลาไปทั้งสิ้น สิบห้า นาที ยี่สิบเอ็ด วินาทีครับลำดับต่อไปนะครับจะเป็นผู้เข้าแข่งขันนะครับตัวแทนจากอาชีวศึกษาจังหวัดมหาสารคามนะครับ
ค่ะขอขอบพระคุณค่ะ
เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออพูดผิดไม่มันมีตอนหนึ่งสไลด์จอมันดับใช่ไหมกับ
ดับไปบ่อย